วันนี้ทางด้านของนายวัชรินทร์ ภาณุรัตน์ รองอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำงานกำกับการสอบสวนคดีเป้รักผู้การภาคสอง ได้เดินทางมานัดหมายผู้ต้องหาชุดแรกของคดีเป้รักผู้การภาคสอง คดีฟอกเงินเข้ารับทราบข้อกล่าวหา นายวัชรินทร์ ภาณุรัตน์เปิดเผยว่าเรื่องนี้คดีแรกเป็นไปตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานหรือทำให้บุคคลสูญหายเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างจะใหม่แต่ว่าเป็นความผิดที่เกี่ยวกับความผิดต่อเจ้าพนักงานคืออดีตผู้การจังหวัดชลบุรีกับพวก สำนวนแรกได้ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วอยู่ในชั้นอัยการสั่งคดีแล้วส่วนสำนวนที่สองที่ทำคือสำนวนเกี่ยวกับการฟอกเงินตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานมาตรา สามสิบเอ็ด เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับเรื่องเดิมเป็นความผิดเฉพาะฐานฟอกเงิน จากการที่สรุปที่ประชุมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะอัยการที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบและกำกับสำนวนเนื่องจากกฎหมายดังกล่าวการป้องกันและปราบปรามการทรมานให้อัยการเข้ามาตรวจสอบโดยมีพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผบตรเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนมีข้อสรุปว่าวันนี้และพรุ่งนี้จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาทั้ง สิบเจ็ด ราย ส่วนนายบอยพัทยาก็จะถูกแจ้งข้อกล่าวหาในวันนี้จะแจ้งข้อหาพรบฟอกเงินเกิดจากการสืบสวนของตำรวจพบเส้นเงินทางการเงินหลังจากได้มีการกระทำความผิดในวันดังกล่าวและจะต้องเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา หากไม่มาและมีเหตุผลสมควรก็จะเลื่อนออกไปแต่หากหายไปเลยไม่แจ้งเหตุผลขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการออกหมายจับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเรียนทั้งสื่อมวลชนทั้งหลายว่า เราสามารถดำเนินคดีในพร้อมกันในคราวที่แล้วก็ได้แต่ว่าการทำในคราวที่แล้วมันจะค่อนข้างยาก เพราะว่ามันจะใช้เวลาอีกนานมากนะฮะเราจะเราก็เลยแยกสำนวนออกมาว่าเดี๋ยวค่อยมาทำเรื่องฟอกเงินในภายหลังนะครับ
ผู้กระบวนการหลังจากที่มีการเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาและทางฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนอัยการดำเนินการยังไงต่อไป
ก็ดำเนินคดีโดยการแจ้งข้อกล่าวหาอย่างที่บอกถูกไหมครับแล้วพอผู้ต้องหามาครบทุกคนเราก็จะต้องทำความเห็นสรุปสำนวน นะสรุปสำนวนทำความเห็นสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องก็แล้วแต่ข้อเท็จจริงเมื่อผู้ต้องหานำมาพิสูจน์ต่อไปว่าเขาอาจจะพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาไม่ได้รับเงินจากการที่ ฟอกเงินครั้งนี้เลยเขาไม่มีเจตนาเขาไม่รู้อันนี้เป็นข้อต่อสู้ผู้ต้องหาที่เราจะมาพิจารณาให้ความเป็นธรรมอีกที การสอบสวนของเราไม่ได้สอบสวนมุ่งเป้าว่าจะต้องดำเนินคดี เอาผิดทั้งหมดเลยเพียงแต่เราให้โอกาสในการแก้ข้อกล่าวหาด้วยและในขณะเดียวกันเราก็บอกเขาทุกครั้งว่าควรจะให้การในสำนวนเพราะเหตุผลอะไรรู้ไหมครับถ้ามาให้การแบบสมัยในอดีตว่าขอให้การปฏิเสธและขอให้การในชั้นศาลในนี้จะมีผลที่ไม่ค่อยดี เนื่องจากว่าคดีประเภทนี้ไม่ได้อยู่ในศาลอาญา เป็นศาลอาญาคดีทุจริต และประพฤติมิชอบกลาง
ส่วนทางด้านของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้เข้าพบกับคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนคดีเป้รักผู้การหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเพื่อมอบหลักฐาน และสอบปากคำในกรณีของตำรวจไซเบอร์เกี่ยวพันกับการฟอกเงินหกร้อยหกสิบล้านบาทและจะยื่นหลักฐานใหม่ผู้ที่ร่วมขบวนการอยู่เบื้องหลังระดับสูงในการรีดเงินคดีเป้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท ทั้งนี้จะมีการตั้งทีมกฎหมายมาช่วยนายวีระนาทรัพย์หรือบอยพัทยา ที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้ว่ามีความผิดหรือไม่หากไม่ผิดก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะเรื่องนี้มีเรื่องบุคคลที่สามเกี่ยวข้อง ซึ่งตนได้ข้อมูลว่าบุคคลที่สามยังไม่ถูกดำเนินคดีในข้อหาฟอกเงินทั้งยังรับฟอกเงินให้กับตำรวจและนักการเมือง โดยหลังจากนี้ตนจะนำหมายศาลขอสเตทเมนต์เดินบัญชีของบุคคลที่สามเพื่อมาตรวจสอบว่ามีตำรวจและนักการเมืองคนไหนที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินยืนยันว่าตนเองมีหลักฐานทุกอย่างหากมีการฟอกเงินตนก็จะนำหลักฐานเอกสารทั้งหมดมาเปิดเผยพร้อมกับวิดีโอภาพและเสียงหลักฐานการโอนเงินและการจ่ายเงิน ต่อมานายวีระนาทรัพย์หรือเสี่ยบอยพัทยาอายุสามสิบเก้าปีมารับทราบข้อกล่าวหาเป็นผู้ต้องหาชุดแรกของคดีเป้รักผู้การภาคสอง ถูกแจ้งข้อกล่าวหาพรบฟอกเงินเกิดจากการสืบสวนของตำรวจพบเส้นทางการเงินหลังจากได้มีการกระทำความผิดในวันดังกล่าวโดยมีการสอบสวนนานถึงหนึ่งชั่วโมง หลังจากเสี่ยบอยพัทยารับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าวันนี้ตนเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาในคดีฟอกเงิน ตนยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจพร้อมที่จะให้ตรวจสอบทุกอย่างและขอยืนยันอีกครั้งว่าตนไม่มีเส้นเงินและไม่ได้รับเงินตรงนี้ แต่ตนโดนแจ้งข้อกล่าวหาไว้ก่อนและจะเอาหลักฐานที่มีมาต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรม และตนอยากฝากถึงพี่คนหนึ่งที่อยู่ในคณะนี้และเคยสนิทกันว่า อย่าใช้เรื่องส่วนตัวเรื่องสนิทของเขา ที่มีข้อพิพาทในเกาะล้านอย่ารังแกตนในเรื่องนี้แต่ถ้ายังไม่หยุดตนก็จะแฉกลับ
แล้วในต้อมตอนเนี้ยก็ยังติดตามผมอยู่ผมยังตามตัวยังไม่เจอเลยครับเพราะเอาพระผมไปขาย ครับ
เข้าไปเกี่ยวข้องคดีไว้สิครับเพราะว่า
แน่ผมมองจุดประเด็นนี้ครับแล้วก็เรามองจากจากที่บ้านเลยนะครับเป็นอันนี้แล้วก็เป็นอันนี้จริงแต่ในการที่จะเขียนว่าในพฤติการที่ที่แจ้งมานะที่ผมเห็นนะเนาะ เขียนว่าผมสั่งการไปโอนไปโอนใครเนี่ยผมกล้าการันตีเลยครับว่า ไม่ใช่ผมแน่นอนครับก็ให้ไปสืบคนที่เขาไปหยอดตู้ไปหยอดตู้ดีว่าเป็นคำสั่งผมไหมแค่นี้เองง่ายๆครับถ้าไม่กลั่นแกล้งกันนะครับ ครับ
ความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาทั้งหกคน
รู้ผมรู้จักคนเดียว ผมรู้จักต้อมครับ ต้อมนครสวรรค์เพราะว่าซื้อขายพระด้วยกันครับ ครับแต่ในส่วนตัวกับคนอื่นเนี่ยผมไม่เคยเลยครับ